แจก
ครับ
เดี๋ยวรับของแจกเดี๋ยวต้าจะแจกให้
ผมได้
แจกให้ทุกคน
หนู
ได้ไปไป อูรำคาญหนวดก็พอแล้วจะมารำคาญพวกมึงอีกเหรอเนี่ย
เอาก็อยากได้ของนะครับ
นี่เป็นอะไรหนูเป็นอะไรอ่ะ
อยากได้ของ
ก็รู้แล้วเดี๋ยวจะแจกให้
เพื่อนยืมชุดอาเซนต้าใส่ไปคิดตันดิ
แต่ว่ามายืนอย่างนี้ไม่ได้นะซันต้าแจกไม่ถูกเลยจะแจกให้ก่อน
ทำไมครับ โอ้ย ก็แจกครับ
ไปเข้าแถวต่อคิว
เข้าแถว
เข้าแถวไป
แถวเลยเพื่อน
นี่แหละให้เป็นระเบียบอย่างนี้แล้วก็ซันต้าก็จะได้ อ้าวไปไหนหมดเฮ้ยมันกลับไปแล้วเหรอ
อยู่วี่
บ้า
อยู่นี่
เอาแล้วไปยืนทำอะไรข้างหลังไอ้น้อง
เอาก็บอกให้ผมมาต่อแถว
โอ้โถไปต่อใครก็บ้าไปต่อแถวข้างหลังอะคนแจกอยู่นี่มาต่อแถวข้างหน้า
อ๋อต่อข้างหน้า
เออ
แจกเลยครับ
โง่โง่โง่เหรอเนี่ยโง่